ครับ สวัสดีครับหลุน คนตะโบดนะครับวันนี้ น้องๆชวนขึ้นมา เที่ยวบน ในป่าบนเขานะครับเข้ามาลึกหน่อย นี่หัวใจ หรือบ้านผมก็เรียก ต้นขานนะครับเป็นสมุนไพรด้วยนะครับเป็นยาระบายลมอะไรก็แบบนี้นะครับ อยู่กับต้น อะไรนี่เขาเรียก ต้น ต้นอะไรไม่รู้จักนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ในป่านี่มันมีของใหญ่ๆนะครับ นี่ครับที่ต้นใหญ่เขา นี่ครับ ใบเขาใหญ่ๆนะครับ นี่มาเจอไอ้นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ว่านพญาค้างคาวหรือว่านนางควนบ้านผมก็เรียกว่านนางควนนะครับทางใต้ก็เรียกว่านนางควน สวยนะครับ ไม่รู้ ไม่เคยเอาไปปลูกทีนะครับก็เป็นสมุนไพรนะครับบำรุง กำลังท่านชายนะครับ มี ส่วนผสมอะไรบ้างก็ ยัง เอาไปตากแห้งนะครับ ตากแห้งแล้วไปผสมกับเครื่องยาตัวอื่น สมุนไพรตัวอื่นนะครับ แล้วเอาไปดองกับเหล้าเหล้าเหล้าขาวเนี่ยครับ สวยนะครับ น้องก็เดินล่วงหน้าไปนานแล้วนะครับผมมัวแต่ถ่าย ต้นกระบุกนะครับนี่ต้นใหญ่นะครับ มัวแต่ถ่าย <laughs> ต้นไม้ป่าอยู่นะครับ ใหญ่นะครับต้นกระบุกนี่ นกว่าร้องแล้วนะครับนกว่าที่นี่ก็มีนะครับนกนกนกว่า นี่ครับ สวยนะครับ ใบนี่ พอออกดอกแบบนี้เขาจะหยุดยอดอยู่นะครับ นี่มันเป็น พลูหูช้างงาช้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นมาเอา พลูลมยานะครับที่ใบก็สีม่วงนะ หน้าใบหลังใบก็สีม่วง เห็นไว้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวค่อยไปเอาตอนเดินกลับนะครับรอยหมูทั้งนั้นเลยนะครับนี่ หมูป่าเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนก็เคยล่าอยู่นะครับเคยขึ้นมาดักอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ยุ่ง เลยไม่ค่อยจะได้ขึ้นมา ไปไม่ค่อยรอดแล้วครับ เหนื่อย งานที่บ้านก็เพียบนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าเจอยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ น้องก็ล่วงหน้าไปนานแล้วนะครับผมตามหลังอยู่น้องก็เรียกแล้ว เดินไปพร้อมกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีนะครับแถวนี้เคยเห็น พวกพลูลมยาไว้แล้วนะครับ จำไม่ได้เสียด้วยเลย ฟ้าเริ่มร้องอีกแล้วนะครับ ฝนก็ตกอยู่นะครับแต่มัน ตกยังไม่หนัก น่าจะไม่นานน่าจะตกหนักนะครับ คิดว่าน่าจะ คงจะไม่นานรู้สึกว่าจะเจอไว้แถวๆนี้ หรือว่ามีคนอื่น มาเอาไปแล้วเห็นไม่เห็นนะครับ เออไม่เห็นนะครับที่จริงเห็นอยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้หนามนะครับหนามหนามนี่ครับ เกาะกางเกงนี้นะครับ โอ้ไปไหน ไม่เห็นนะครับ <laughs> แสดงว่า มีคนมาเดินเอาไปแล้วนะครับ เพราะเขาหากันเยอะมากช่วงนี้นะครับ ไอ้พวกพลูลมยาแบบนี้เขาเอาไปขายเป็นใบใบละร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ไอ้ใบสีม่วง เออไม่เห็นนะครับ แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วครับ เดี๋ยวยังไงค่อยถ่ายให้ดูนะครับอ่าครับมาเจอ <laughs> เสน่ห์จันทร์ป่านะครับมันด่างแปลกๆนะใบแก่ด้วยด่าง หลายต้นด้วยนะครับอืมนึกว่ามันเป็นโรคนะครับมันด่างนะครับ เสน่ห์จันทร์เขียวป่านะครับมันด่างนะครับ แต่ใบอื่นเขาไม่เปิดด่างออกมานะครับ เดี๋ยวลองเอาไปเลี้ยงดูไว้ดีกว่า นี่ครับสวยครับ นี่ครับ นึกว่าเขาเป็นโรคอะไรไม่ใช่นะครับนี่ยิ่งต้นนี้สวยนะครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ มรกตป่านะครับเนี่ย เรียกผิดอีกแล้วไหมยังไม่รู้นะครับแต่ ตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะครับ ดูแล้วเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวลองเอาไปเลี้ยงดูไว้ก่อน ใบอื่นเขามีตำตำหนิหน่อยๆนะครับต้นนี้ นี่ครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ แต่ใบนี้สวยมากเลย ใบนี้ก็เป็นดีนะครับ นึกว่าเพี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเพี้ย แต่ไม่ใช่นะครับแบบนี้ มันคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกใบแก่ก็แล้วนะครับ นี่ใบนี้ก็เกือบเป็นนะครับแต่นี่ใบแก่เขานะครับนี่ครับ นี่ครับ อย่างกันเลย บอนั้นนะ เออมันเป็นต้นใบต้นใบพี่ ต้นใบจ้องใบอยู่ปะนั้น เอาไปเลี้ยงก็ได้เดี๋ยวผม เอาไปตัดตาเนี่ยเราก็ไปไปตัดตา นี่ครับ ตาที่ตรงใบด่างอันนี้ก็ไปตัด นี่ครับ สวยนะครับ เออมันเป็น นี่ไปเอาเปิดอ่านี่นี่การก็ไล่กันเออเนี่ย เออก้านก็มีลวดลายด้วยนะครับ แต่มองกับกล้องไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ ลูกเขาก็มีนะครับนี่ น่าจะเอาไอ้ติดไปทั้งฝักเลยนะครับ เออ ลูกเขา ก็ด่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองขุดไปเลี้ยงไว้ดูนะครับ นี่นะ นี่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 น่าจะเป็นใบอ่อนสุดนะครับนี่ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับอ่อนสุดแต่นี่ใบเขาเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งสอง สามนี่เขามาเป็นใบที่สี่นะครับ เดี๋ยวลองขุดไปดูนะครับ ไม่ตรงไหนหนาเนาะ เป็นเป็นเหมือนกัน
ใบนิดนึง
อ๋อ เดี๋ยวลองเอา ต้นนี้น่าจะไม่เอาไปนะครับ แต่เขาก็เป็นอยู่นะครับ นี่ครับ ลองเอาไปเลี้ยงดูก่อนเอาไปสักสองต้นเอาต้นใหญ่นู่นไปนู่นต้นหนึ่ง นู่นนะครับ แล้วก็ต้นนี้สักต้นหนึ่ง ลองเอาไปเลี้ยงไว้ดูก่อนนะครับมันคล้ายๆเสน่ห์อะไร อุตสลาคำนะครับ คล้ายๆครับเผื่อ ไปเลี้ยงให้เขาโตแล้วลองตัดตานี่ดูนะครับ เผื่อเขาจะออกมาแบบนี้เอาไปเลี้ยงไว้ดูก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าเจอยังไงก็ ถ่ายดูอีกนะครับ ชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโบดด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่คอมเมนต์มาบอกนะครับไม่รู้จักจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกนะครับถ้าเจออะไรเด็ดๆนะครับ เพราะในป่านี่มัน มันเป็นเฉพาะที่เหมือนกันนะครับบางที่นี่มันมันมันก็ไม่มีนะครับบางลำห้วยมี มีห้วยอยู่นะครับ น้ำ ห้วยเล็กๆนะครับ กำลังเดินหากันอยู่นี่น้องๆก็เดินหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเจออะไรก็ถ่ายดูนะครับ นี่ก็ลายสวยนะครับต้นอะไรไม่รู้เออมาลำห้วยนี้ เออเจอเยอะนะครับ อยู่บนหินนะครับแต่อยู่ที่ชื้นนะครับดูแล้วใบก็สวยนะครับลายสวยนะครับใบก็ด่าง เยอะมากเลยครับ นี่ครับต้นเล็กต้นใหญ่ เออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็จะเก็บ เอาไปเลี้ยงดูนะครับนี่แหละไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันนะครับ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ มีเยอะมาก ห้วยสายนี้นะครับ ช่วยนะ
เนี่ยเตี้ยนะ อย่าไปเติมเติม
ช่วยโอ้ต้นเติมมันต้องเอาไปเลี้ยงก่อนเลย ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ แบบนี้เคยถ่ายไปแล้วนะครับนี่แบบนี้ ถ่ายลงคลิปไปแล้ว แต่แบบนี้สิ รู้สึกว่าน่าจะเป็นตระกูลกวักนะครับไม่รู้กวักอะไรนะครับ มีเยอะเลยแต่มีเฉพาะที่ตรงนี้นะครับ ตรงอื่นโอ้ย อยู่กับน้ำเลยนะครับน่าจะเลี้ยงดูง่ายนะครับนี่ใบใหญ่ๆก็สวยนะครับนี่ครับ ไม่รู้มันตระกูลกวักอะไรนะครับเดี๋ยวต้องต้องถอนไปเดินหาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาไปอย่างละต้นสองต้นนะครับ มีเยอะเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตระกูลกวักอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันนะครับ ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก่อนก่อนรถมาต้นนะครับ รอยหมูทั้งนั้นเลยนะครับมันมากิน นี่กับลูกมะม่วงป่านะครับนี่นี่ นี่ โอ้ยมียางเหนียวด้วยนะครับหอม อืม เอาเอาเดี๋ยวก่อนกุด นี่ครับมันมีเมล็ดเหมือนมะม่วงเลย มาตรงนี้ตับเขามาเลย ป่าไม้โป้ไปเลย บ๊อบคนหล่อเหมือนเดิมนะครับนี่ครับน้องๆบ๊อบ คนหล่อครับ น้องบ๊อบก็ชอบเหมือนกันนะครับกับของแบบนี้แต่ ไม่ค่อยชอบดูแต่ไม่ค่อยชอบเลี้ยง นี่รอยหมูนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ด่างนะครับ รอยหมูนะครับ เฮ้ยเผยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวบ๊อบแบบเดียว ฮะ เออเดี๋ยวต้นตอนไหนนี้แป๊บเดียว ครับ ชอบ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบนคนตะโบดด้วยนะครับ ใครรู้จักอะไร เอฟ ซี คนไหนรู้จักก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่ตรงนี้นะครับไอ้ไอ้ไอ้ต้นใบลายๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ อยู่เป็นฝูงอ๋อนี่นี่อีกต้นนึงครับนี่ต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับใบก็สวยมากนะครับ นี่ครับสวยนะครับเขาจะอยู่ที่ชื้นแบบนี้นะครับ น่าจะเอาไปเลี้ยงน้ำได้นะครับผมว่าใบก็สวยมากเลยนะครับ เขาจะอยู่แบบนี้นะครับ ผมว่าอันนี้ใบจะหนากว่านะครับ แต่อันนี้ใบมันไม่หนานะครับแต่ว่า ลวดลายก็สวยเดี๋ยวจะเอาไปลองไปปลูกดูด้วยนะครับ ก็ดูแล้วเขาชอบชื้นนะครับเอาไป เอาไปเลี้ยงกับ ขุยมะพร้าวนี่น่าจะเลี้ยงไม่ยากนะครับ สวยนะครับใบก็ ดูแล้วเขาไม่ชอบไม่ชอบแดดนะครับถ้าเขาไม่ชอบแดดเราก็เลี้ยงง่ายนะครับ เพราะที่บ้านมีพื้นบ้านเป็นบ้าน เป็นบ้านเรือนไม้นะครับ มีใต้ถุน ใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ สวยนะครับใบก็ด่างสวยนะครับ เดี๋ยวเอาไปสัก สี่ห้าต้นนะครับแล้วก็ พลูลมยาก็เจอไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปถ่าย ครับชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์พูดซ้ำๆอยู่อย่างนี้แล้วนะครับ โดนคนตำบลนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแต่ตอนนี้บอกกันก่อนนะครับส่งไม่ได้นะครับ ส่งไม่ได้จริงๆนะครับต้นไม้ลองไปสอบถามกันแล้วเขาไม่ให้ส่งครับ เดี๋ยวถ้าส่งได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็ จะคอมเมนต์ไปนะครับ น้ำใสนะครับในป่า ครับ ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ไม่เอาต้นแบบนี้ไปนะครับ นี่จะเอาต้นเล็กๆแบบนี้นะครับมันปลูกง่าย เอาต้นเล็กๆแบบนี้มันจะปลูกง่ายกว่านะครับ ดูใน ในที่เขา ซื้อขายกันนะครับ ที่ใบสมบูรณ์หน่อยก็ใบละร้อยห้าสิบแล้วนะครับรู้ๆอยู่นะครับที่ใบสมบูรณ์นู่นอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยว ค่ำอีกแล้วนะครับเริ่มค่ำอีกแล้ว กลัวอย่างเดียวตอนนี้กลัวแตนนะครับแตนในป่านี่น่ากลัวมากเลย ปีนะครับปี จะ ดึงดึงกล้องจะไหวๆหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะครับ ถ่ายกับโทรศัพท์ครับ นี่ครับที่ต้นสวยๆใบสวยๆนี่ครับ นี่ใบก็สมบูรณ์นะครับ ใบก็สมบูรณ์นะครับ แต่ไม่เอาไปนะครับแบบนั้น นี่ต้องหาต้นเล็กๆแบบนี้ครับเขาปลูกให้ นี่มันเป็นเถาอยู่เลยไม่เอาไปนะครับ เอาที่ เขาเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ มันจะได้สวยๆหน่อยครับ เอาไปปลูกแล้วก็โตเองเขานะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยว สรุปนะครับ วันนี้ว่าจะเอาอะไรมามั่ง เอามาอย่างละต้นสองต้น น้องๆก็รีบกลับกันนะครับ ผมก็มัวถ่ายช้าไม่ได้นะครับเพราะว่า น้องๆก็ไปตัด หญ้าให้วัวให้วัวอีกนะครับ นี่ครับ อันนี้เสน่ห์จันทร์ที่ว่านะครับ นี่ครับ อันนี้ใบก็แก่นะครับ ลองเอาไปปลูกเลี้ยงดูแล้วก็นี่ครับ ที่ชอบมากเลยนี่ อะไร เสน่ห์จันทร์มรกต สีเงินนะครับ เอามา สวยนะครับ แล้วก็ ภูภูลมยายังไม่ได้ขุดนะครับ ครับ เดี๋ยวก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วนะครับเพราะว่าค่ำแล้วไฟก็ แบตเตอรี่ก็ไม่ได้เอามาเลยนะครับ ครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับโบนคนตะโบดครับ ครับสวัสดีครับ